สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับสวัสดีลูกสาว
สวัสดีพ่อตุ้ยค่ะ วันนี้เรามีอะไรมาเซอร์ไพรส์ค่ะแต่จะเซอร์ไพรส์ใครบ้าง
มีอะไร ใช่เห็นมาเซอร์ไพรส์
อ่ะ
เอาสองสาวเดี๋ยวแป๊บนึงสอง อ่ะน้องออน บอสแต่งตัวเฝ้าของกันเด้อ
เดี๋ยวมานะค
ค่ะ
เดี๋ยวมานะ
ะ
มันมีเซอร์ไพรส์สองคนไม่ใช่เหรอ แต่เรายังไม่บอกมันใช่ไหม เราไป โน่นก่อนมีของใครบ้าง ไป
สวัสดีค่ะ
ดีครับ สวัสดีครับ
เอ้า ก็เซอร์ไพรส์ไงคะ
ก็เซอร์ไพรส์ไงครับ
2 4อะไร2 4 5อันนี้ของน้องบอสค่ะ
เออ บอ
เอ๊ะน้องได้คืนแล้ว
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เอางงง
งงเอานั่งตั้งหลายคนออนล่ะ
เอ๊ะอันนี้ของใครนะ
ของใคร
เอาทำไม ของหนู เอานี่ของหนูอ่ะจากใคร
ฮะ
จากใครเนี่ย
จาก FC ส้มป๊อกค่ะ
เฮ้ย FC สมปอก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้เตรียมกันนะจ๊ะ
อุ้ย ขอบคุณค่ะ ไม่หนูเข้ามาหนูก็ยังทักอยู่อุ้ยทำไมวันนี้สปองหมันจังเลยว่า
ทำไมได้มาอะไร
เออ
นั่งเรียกอะไร ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
มันเป็นแผนอะไรกาดของพ่อ
เออ แม่ไม่กล้าให้หนูเดินออกไปด้วยนะ
อีบอไอ
ไม่เมื่อกี้บอกว่าให้เฝ้าเต็นท์หน่อยหันไปคุยกับบ้านก็เห็นขาเอาทำไมไม่พากันไปยืนอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยขอบคุณนะคะขอให้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มาทั้งทีต้อง ช่วงพ่อมันต้องน้ำตาไหลอาบแก้มด้วย
น้ำตาไหลอาบแก้มไหลลงมาหอดแถว
อ่า
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
เนียนไหมเนียนไหม
FC น้องสมปองด้วยนะคะขอให้
ใช่ FC สมปอก
เจริญรุ่งเรืองนะคะในหน้าที่การงานว่าสิเป็นการงานการเงินขอให้รุ่งเรืองสุอยางนะ
ค่ะ
ให้ 5 บาทมันอวยพร20 คุ้มอ่ะ
คะ ขอให้
อ่า
ได้กลับคืนมาเป็นล้านเท่านะคะ
ค่ะ
พันเท่ามาสีหน่อยโพดเอาล้านเท่าแล้วกันนะคะขอบคุณนะ
บอส บอสคิดว่าจะผ่านนะไม่ได้
<laughs> เราไม่เป็นนะ
ไม่ได้ มันจะร้องมันตื่นมันดีใจอ้าวอวยพรอวยพรพ่อ
อ่ะ อ่ะอวยพรหน่อยแล้ว
FC สมปองอ่ะ
ขอบคุณ FC พี่ส้มป๊อกนะครับ
ได้อะไรอีก
ทุกคนเลย ไม่รู้จะพูดอะไร
โอเค
เนียนไหมเราเนียนอยู่นะ
เนียนนะ
เนียนมากเลย
อู้ยังเหลืออีกหลายอัน
ไม่หนูยัง
เออนี่เหลือหลายอันเออไป
ของใครวะ
ได้นั่ง
ไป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 
ถามส้มป๊อกอยู่ว่าส้มป๊อกทำไมหมานจังเลย
ไป ค่ะมาเดินทางกันต่อนะคะเดินทางกันต่อนะคะ
มีใครอีก มีใครอีก มีของใครอีก
ไอพี่แก้ม
เออไอ้นี่ไอ้แก้มด้วยเหรอ วันนี้พ่อให้พ่อถือตรงนี้ FC สมปอกมีไอ้แก้มแล้วใครอีกใครเบียร์ เบียร์ได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
แก้มแล้วใครอีก
เดี๋ยวหนูบอกผม
เออเอาไป ขอบคุณ FC เห็นลูกสาวด้วยครับสมปอกโอ้ สวัสดีคุณแม่ก่อน
สวัสดีค่ะ
แม่ครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่ เดี๋ยวมานี่
เราจะไป
โอ้
ไว้ก็
สวัสดีค่ะ จ๋า พัดลมมาลูกแก้ม
ค่ะ
เป็นยังไง
เป็นยังไง อะไร
เป็นยังไง
โมมี่นะ
หันมา
หันมาว่า
น้ำตาไหลอาบแก้ม
น้ำตาไหลเองเหรอตีจะผ่านนก
อ้าว
น้ำตาไหลอาบแก้มไหลลงมา ฮอดเชวว่อง
บ่มวนบ่มวนบ่ขอมันมวนขอมันมวนจ้ะ
เพลงไร
ขอมันมวน
เอาไปตะขึ้นฉากที่บอกไว้ว่า
บ่ขอมันมวนขอ
ขอเตี๋ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยปาก
เอา
น้ำตาไหลอาบแก้ม ไหลลงมาฮอดแถว
ส้มป๊อกให้ แต่ FC ของน้องส้มป๊อก
ขอบคุณ FC
น้องส้มป๊อกอวยพรเพิ่น
ก็อยากลองดูดู
อวยพร
ตั้งหนาพอท่าน
อวยพรเพิ่นอวยพรเพิ่นเอา
ขอให้ร่ำให้รวยนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะผู้ที่ให้อะไรก็ได้นะคะ
ไม่ได้นัดกันนะ
แล้วก็ฮะ
ไม่ได้นัดกันนะเนี่ย
ไม่ได้นัด
ไม่ได้เตรียมกันนะเนาะ
คือสิไม่ได้เตรียมตัว
อยากลองดูเตี๋ย
คืออยากลองดูดู
ท่านนี้อยากลองดูกันไง
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณน้องส้มป๊อกด้วยนะคะ
ใครอีกอ่ะ เดี๋ยว มีใคร มีของอีแร่ด้วยเหรอ มีแร่ด้วยเหรอ เดินผ่านมัน ฟุกสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สบายดีนะ ไป ทำอะไรไว้ เฮ้ย บอกคนละคนอันนี้ยอดมัน คนละคน เฮ้ย ไปทำอะไรไว้
หน้ายังไม่เสร็จเลย
น้ำตะไหลอาบแก้มเลย น้ำตะไหลอาบแก้มเลย
น้ำตาไหลอาบแก้มไหลลงมา
เอาให้มันลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
จาก FC
ไปซื้อต้มปอกมาลุกขึ้นมา คือเก่าแล้วแผลหน้าผากเป็นไงบ้าง
หายแล้วค่ะ
ไหน
มันเป็นรอย
จับแล้วฮิโรดอยทาบ้างไหมน่ะ
ไม่ได้ทา
เอาอวยพรเพื่อน
ขอให้
โอ้กูกับนายด้วยหนาม โอ้ย
พี่สมปอกนะคะลำลำรวยๆเฮงๆนะคะ
เอาถือยกขึ้น เอา ใครอีก ไปรีบแต่งตัว
เอาพ่อไปกันต่อยังไม่หมด
ใครอีก
อยู่ไหนนะ
ไหนวะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
อุ้ยอย่างนี้ชอบดีๆเลยเราเป็นสะพานนี้พี่น้องครับโบแมนตะซ่องพ่อด้วยพี่น้องซ่องลูกกับมาหลอดเป็นสะพาน
อยู่นี่เอง
เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย
อยู่นี่เอง
อะไร
เอาเร็ว เร็ว
คืออะไร ไอ้นี่เนียนอีกแล้ว
ไม่เขาฝากมาไง แล้วเดินตามหนูทำไม
ไอ้ส้มป๊อก
เดินตาม
จริงเหรอ
จริง
ไอ้นี่ มึงเนียนมากเลยนะ
เนียนไหม
กูว่า น้ำตาไหลอาบแก้ม ไหลลงมาฮอดแก้ว
1,000 คะแนนนะคะ
ไอ้ส้มป๊อก ขอบคุณ FC ส้มป๊อกมากๆเด้อ
เออ
อึ้งพี่น้องอึ้ง
จะมีการเดินตามตูดหนูต่อยต่อยต่อย
แล้วนัดกันบอกว่า
มายังไม่หมดเอา
ไอ้อีก
ไปให้หมดค่ะ
อะไรของเองเนี่ย
คนนี้พ่อคงไม่ต้องเดาแล้วมั้งว่าใครอ่ะ
แม่แน่นอน ขอซ่อนไว้หน่อยซ่อนไว้หน่อย สวัสดีครับพี่สองสวัสดีครับช่างสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอ้ป๊อกเองเนี่ย สวัสดีครับพระเอกเข็มครับ
สวัสดีครับ
ฝากเพลงยืนหนึ่งมันเขานะครับเด้อ
ครับ
ไอ้ส้มป๊อก เองนี่ มันเหลือเกินจริงๆนะ
เนียน
โอ
อัน้นี้เนียนจริงค่ะ
ย เนียนจริงอ่ะ
เนียนแบบไม่ตามตูดหนูอยู่แหละเดินตามตูดหนูยังไม่รู้ตัวว่าของใคร
เดี๋ยว ทำแบบให้แม่บ่นมาเนี่ยทำให้แม่บ่นนะ
อะไร
แม่หนูลืมมันนี่ก็ว่าไปเดี๋ยวยืนห่างๆเดี๋ยวพ่อจะยืนนี่เอามานี่มานี่ มานี่ พ่อจะถือให้ทำยืนห่างเขาบ่นให้แกบ่นกับแม่หนู ลืมนั่นลืมนี่ก็บอกหนูลืมของไว้ในโรงแรมบอกเงี้ยพูดเฉยๆ
อะไรหายไม่รู้ ไม่เนียนแล้วแหละหรือว่า ดื้อดื้อ
<laughs> โอ้ลุกขึ้นมา อะไรเนี่ย ไอ้ส้มป๊อกเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ย
อ่ะ มันต้องน้ำตาไหล
แม่บอกกำลังนอนเลย
อ่ะน้ำ
1,000 คะแนนค่ะ
ป๊าด
ค่ะ
FC ส้มป๊อกไง
ขอบคุณ FC ของส้มป๊อกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
LED เธอเชื่อไหม
เฮงๆรวยๆเด้อ
เธอเชื่อไหมมันเนียนมาก
นี่
ไม่รู้เรื่องเลย
เนียน เดินตามตูดหนูอันนั้นของใครอ่ะอันนั้นของใครอ่ะหนูบอกว่าอ๋อของคนนี้ไง
เฮ้ย บอก ตอนแรกอำไอ้ส้มป๊อกอำ
นี่ก็ 1,000 คะแนนนะคะ
ใครนะอำไอ้ออนไอ้บอสโอ้ย
ค่ะ
อ่ะ
โดนอัมซะเองนะคะ
ปวดพวกเราสูลูกสาวกู
ไม่ตกใจว่าลืมอะไรไว้
อ๋อ
ไหน ไหนบอกแล้วแม่ต้องบ่นเนี่ย
อ๋อ
โอ้ยพรเพิ่นดีๆเอา
หนูแกล้งเนียนเหรอเนี่ย
โอ้ยพรเพิ่น
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆ
โอ
ให้มา1,000
้
บาทก็ขอให้ได้ ล้านเท่าพันเท่านะคะ
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวหลังไมค์ค่อยเคลียร์
โอเค อ่ะ
ส่วน
ยังค่ะยัง
เฮ้ยแล้วไปไหน
แม่พักผ่อน
นางวันเหรอ
อะไร
วันพรุ่งนี้ไปนี่เหรอเดี๋ยวไปกับ
ก็แล้วแต่
เขาจะไปเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เดี๋ยว
เอาไอ้ป๊อกมานี่ดิ
พ่อเป็นไงบ้าง
คือ <coughs> เคยบอกแล้วว่า
ว่า
ใครๆก็อยากได้แต่คือ
อ่ะ
ไทยบุ๊กเองอะได้ดีใจแต่มันเนียนเกินนะ
อืม อ่า
ไปแต่งตัวดีกว่าไม่พูดดูมา ขอให้ลูกมีความสุขรวยๆด้วยลูกนะ
ไม่ได้เดี๋ยวพ่อมันต้องเอาเนียนๆอ่ะ
เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับคลิปหน้ายังพอไหมครับเบื้องแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับเอาวันนี้มาให้กำลังใจกันครับอยู่รังสิตครับพี่น้องนะ พบกับพี่แมนมณีวันครับไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ